ขยับขึ้นไป สิบแปด จุด วอลุ่มออกแล้วนะคะหุ้นที่ออกแรงที่โดนกระแทกก็คือปตท ซี พี ออล ส่วนแจ๊สชนะเลิศนะสู้กันอยู่ มีหุ้นบางตัวสู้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 บางตัวกำลังดัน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 แจ๊สดันดันมาอ่ะคุณแม่มีประเด็นอะไรอัปเดตให้คุณผู้ชมเดี๋ยวพี่ต่อสายถึงคุณเอกภวินเลย
ค่ะ มาดูทางด้านตลาดหลักทรัพย์เขาประเมินกันนะคะว่าตลาดเนี่ยจะเข้าสู่ภาวะขาลงในอีก สามถึงหก เดือนข้างหน้านะคะ หลักทรัพย์ ซี เอ็ม บี นะคะก็มองนะคะว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยผ่านจุดสูงสุดไปแล้วที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ แต่ตอนนี้นะคะจะเป็นขาลงในระยะ สามถึงหก เดือนข้างหน้า ด้านหลักทรัพย์บัวหลวงก็มองว่าเป็นแนะนำนะคะให้นักลงทุนถือเงินสดนะคะแล้วก็ให้เล่นฟิวเจอร์นะคะและ ดี ดับเบิลยู ขาพุทนะคะในลักษณะที่เป็นขาลงนะคะ แล้วก็ทางด้านเฟดนะคะธนาคารญี่ปุ่นนะคะให้ดูเรื่องธนาคารกลางในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ ทางด้านหลักทรัพย์กสิกรไทยนะคะก็มองว่าหุ้นไทยเนี่ย
หรือหน้าตาพี่
ก็ยังอยู่ในภาวะขาขึ้นนะคะ
อ่ะ
แม้จะเป็นขาขึ้นนะคะที่ไม่ได้สวยงามเท่าไหร่นะคะแต่แบบนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีในการเลือกหุ้นพื้นฐานที่ดี
เดี๋ยว เดี๋ยวกสิกรไทยว่าอะไรนะ
ค่ะ กสิกรไทยเขามองว่าหุ้นไทยอยู่ในภาวะขาขึ้นค่ะพี่ม่อน
แหม่มพูดผิดไหม
ค่ะ ปีหน้าค่ะ
เออ
โอเคนะคะขออภัยค่ะเป็นภาวะขาขึ้นนะคะในปีหน้านะคะผู้อ่านอ่านผิดเองขออภัยนะคะแต่
โอ้โห อ๋อเจตนา
แต่การปรับฐานแรงๆนะคะก็
ให้กสิกรถูกด่าหรือเปล่าเนี่ย
ยังเป็นโอกาสที่ดีในการเลือกหุ้นพื้นฐานที่ดีสะสมเข้าพอร์ตค่ะพี่ม่อน
ค่ะ
ย้ำนะคะกสิกรมองปีหน้าขึ้นต่อนะคะ
<laughs>
ผู้อ่านอ่านผิดค่ะขออภัยค่ะ
ไม่ คุณเนี่ย จะให้กสิกรถูกด่าละสิ
<laughs> ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอออ่ะ อ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวมีคำถามมาเราจะต่อสายถึงคุณเอกภวินเนี่ยเดี๋ยวช่วงนี้คุณต่ออะไรไปก็ได้คุณอังสุมาน ต่อไปอีกค่ะ
ค่ะ มาดูทางด้านสหกลนะคะหรือเอสคิวนะคะเขาก็ยืนยันขาย
ขอโทษโดนกระแทกหูอีกแล้ว
ไอ พี โอ ในไตรมาสสี่ปีนี้นะคะ นายศศวัฒน์นะคะสิริศักดิ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทสหกลอีควิปเมนต์จำกัดมหาชนหรือ เอส คิว นะคะก็ได้เปิดเผยว่าบริษัทเนี่ยจะเดินหน้าเข้าระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในช่วงไตรมาสสี่นี้นะคะแม้ตลาดหุ้นในช่วงนี้นะคะมีสภาวะผันผวนก็ตามนะคะแต่ก็มีความจำเป็นที่ต้องระดมทุนต่อไปค่ะเพื่อขยายธุรกิจโดยเฉพาะการสั่งซื้อนะคะเครื่องจักรเพื่อรอการดำเนินงานที่จะเกิดขึ้นในอนาคตและเพิ่มกำลังการผลิตได้ให้ได้หนึ่งเท่าตัวนะคะซึ่งแผนงานทั้งหมดเนี่ยก็ได้เริ่มดำเนินการแล้ว
ค่ะ
และผลการดำเนินการในครึ่งปีแรกนะคะของเขามีรายได้ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาทนะคะ
อืม
และมีกำไรสุทธิที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านบาทเติบโตจากช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะที่ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ มีผลมาจากนะคะการรับรู้รายได้จากการขุดดินและถ่านหินนะคะในโครงการเหมืองหงสาและโครงการเหมืองแม่เมาะค่ะพี่มอน
อืม ตก
เอส คิว เอส คิว
ชื่อชื่อหุ้นอะไรนะ
เอส คิว ค่ะสากล Equipment นะคะทำหน้าที่ขุดตักเขามีงานเขาขุดหน้าดินที่เหมืองแม่เมาะพี่
อ๋อ
จะเข้าในไตรมาสสี่นี้
อ่ะไป หมดแล้วใช่ไหมอ่ะ
ค่ะ เรียบร้อยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวไปคุยกับพี่อ๋องเลยเนาะเดี๋ยวแหม่มเปิด Facebook กับพี่อ่ะของพี่มันเครื่องไม่ขึ้นเลยเนี่ยไม่รู้ใครทักทายมาบ้างอ่ะคิดถึงกันมากเลยจะตายอยู่แล้ว
ได้ค่ะได้ได้ค่ะได้ จะตายกันอยู่แล้วใช่ไหม
<laughs> คิดถึงกันมากเลยจะตายอยู่แล้ว
มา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 
พี่อ๋องสวัสดีค่ะ
อืม ครับสวัสดีครับ
อืมโอ้โหทำไมหน้าตาดีขนาดนี้ฮะ
ครับพี่
อืมชมชมน้องชมน้องหน้าเป่งปัง
เออ
ปุกปุยปุงปัก
ขอบคุณครับผม
<laughs>
ค่ะอ่ะมาเลยนะคะคุณอ๋อง
มาแล้วมาแล้ว
อ่ะแหม่มีคำถามมาพี่เปิดหาโอ้โหอินเทอร์เน็ต สามจี สี่จี
เออ
เออ
สบายดีไหมพี่สบายดีไหมครับพี่
สวัส โอ้โหสบายสิคะน้องไป
สบายดีนะ
ไปโบสถ์ไปอะไรมาอธิษฐานถึงนักลงทุนหมดทุกคนเลย
<coughs> เอ่ออธิษฐานขอให้เสร็จขึ้น
ขอให้ทุกคนรอดปลอดภัยจากตลาดหุ้นขอให้ทุกคนมีสติปัญญาขอให้ฮะ
เอ่อพี่
ตายแล้ว
มันมันทันแล้วมันมันมันไม่ทันแล้วพี่มันไม่
<laughs> แหม ขา short เขาเฮกันเมื่อเช้าอ่ะตุ้มมายี่สิบห้าจุด
เออเออ
short โอ้โหกระตุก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 ดิ้นดิ้นอยู่นั่นแหละไอ้พวกขา
เออเออครับ อืม
short อ่ะ short แงกแงกแงก
อืม อืม
แต่ขา long อะตายตายตายยังเขียด
อืม แต่นี้ก็ดีนะเริ่มก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นมาแล้วนะ
ตับแตกตอนนี้ปอดทะลุมีลมหายใจบางๆเบาๆอยู่
โอ้โหเห็นภาพเลย
อืมคุรุมิคุรุมิ
อืม
สวัสดีค่ะพี่ม่อนชอบช่วงคุณอ่องที่สุดอ่าอ่ารอดค่ะคัดมาแล้วแงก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 พี่ม่อนสู้ๆโหเอ้ย
<coughs> ครับ
คุณผู้ชมนักลงทุนเราผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอะไรหลากหลายครั้ง อ่าพศนี้ชิวๆแล้วแหละเคยเจอไหมร้อยจุดอะวันเดียวเราก็เจอมาแล้
อืม อืม เออเจอมาแล้วครับอืมอันนี้ก็นะชิวๆโถแค่เนี้ย
ว อื ม โถงแค่นี้นะ
เออ ครับ circuit circuit breaker ยังเคยเจอมาแล้วเลย
วันละ สิบสี่สิบจุด เออร้อยจุดพวกเราอะใครที่ยังไม่เคยเจอ อืมพี่ว่าค่อนข้างโอเคนะให้โอกาสกันเยอะนะ ไม่ได้ตบแล้วคว่ำตบแล้วคอมาจิ้นนะบางเจ้าตบแล้วโดนคอไม่เอาเงินไปเติมปั๊บโดนฟอสปั๊บไม่หุ้นขึ้นโอ้ยตายตายตายตอนนั้นนะตายทั้งขึ้นทั้งลง
เออ อืม
แต่ตอนนี้มีโอกาสให้ตายลงกับตายขึ้น
ครับ เออ ผม
<laughs> จะเลือกตายทางไหนอะ
ครับผมก็ไปซื้อช้อนมาแล้วพี่เดี๋ยวเดี๋ยวสัปดาห์นี้จะช้อนเลย
จะช้อน
เออ
ช้อนช้อน
ช้อนเลือกเลือกช้อนหุ้นอืมครับผม
ค่ะ
ช้อนเหล็กด้วยอืมไม่หัก
โอ้โหคุณจินครูค่ะแนวรับค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้มาถึงแนวรับเลย
ซุปเปอร์ค่ะพี่ม่อนโอ้โห
เออ
โอ้โหแม่เจ้า
ครับ
ซุปเปอร์
นักลงทุนพี่ม่อนน่ะสู้ๆเว้ย โอ้โห
เออ
ซุปเปอร์ค่ะ
<coughs> ก็นี้ตอนตอนนี้แนวรับ
ค่ะ
หลายตัวไม่ไม่สำคัญเท่าแนวรับเซ็ตหรอกพี่เออคือถ้าถ้าตลาดใหญ่มันเริ่มฟื้นตัวขึ้นนะทุกตัวมันก็จะ
อืมอืม ค่ะ อืม
rebound ขึ้นมาละเกือบทุกตัวเลยอืมนะครับก็ตัวนี้หนึ่งสี่หนึ่งหก
อืม ค่ะ เออ
หนึ่งสี่หนึ่งหกแนวรับ
แนวรับ
เข้าใจว่า
หนึ่งหกแนวรับ
เข้าใจว่าตอนเช้าลงลงมาใกล้ละ
อืม
นะครับที่เปิดกระโดดลงมาเลยอ่ะอืมจากที่ตลาดหุ้นสหรัฐวันศุกร์ลงแรงใช่ปะ
อืมอืม
แล้วก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นแล้วก็ดูสรุปดูประมาณหนึ่งสี่หนึ่งหกถ้ายืนได้ก็
อืม
มองภาพของการการฟื้นตัวแต่ก็ยังเชื่อว่าเอ้ยถ้าเกิดว่า ภาพ ภาพสัปดาห์นี้อัตรา การลงมันจะไม่เท่ากับสัปดาห์ก่อนละ น่าจะน้อยกว่า แล้วก็น่าจะเป็นฟื้นตัวด้วยคือราคาปิด
ค่ะ พี่จดเลย
อ่ะพี่อ่ะ
ของสัปดาห์นี้น่าจะดีกว่าสัปดาห์ก่อนครับผม อืม ก็เลยคาดว่าตลาดจะฟื้นตัวได้
ค่ะค่ะ
โอเคพี่
อืม
เข้าสู่คำถามเลยไหม
อ่าฮะ แมมเยอะแยะตะแปะเลยเนี่ยตับแตกแล้วก็
เยอะเลย
ไอเฟกซูเปอร์ จี พี เอส ซี โอ้โห ใครรักคุณอ๋องเชียร์มาสิเชียร์มาสิขาตกอ่ะจะรู้ว่าคนไลค์กดไลค์กดแบบไหน <laughs> กดแบบหน้าหงิกหน้างอหรือกดแบบ หัวใจให้คุณอ๋อง เป็นขวัญกำลังใจสู่วิกฤตสู่วิกฤตเอ้า <laughs> เป็นขวัญกำลังใจ ฟาวิฟาวิกฤตเขียนไม่ถูกเลยเรียกว่าเพื่อนแท้ครับคุณพรชัยขอบคุณนะคะคุณพรชัย
อืมครับ ครับ ไม่ผมผมผมต้องเป็นฝ่ายกดไลค์ให้นักลงทุนแล้วไงเพราะว่า เพราะว่า
พี่บอลใช้
สร้างขวัญกำลังใจไงพี่ให้แบบ
ผมไม่ถนัดอันนี้
โอ้โหไม่ถนัดอีก
เออ ฮึกเหิมฮึกเหิมอ่ะเออครับผม
มันเขียนแล้วมันมันฝืดฝืดฝืดไหม
ไม่ฝืนหรอก
ได้นะ
ลูกน้องพี่ม่อนแต่ละคน ไอเฟกอ่ะคุณอ๋องค่ะ
อ่า
คุณอ๋อง
ตรงไหนพี่
โอ้โหตัวไหนพี่เล่นเลย เอาคิวแรกคูคู่แนวรับค่ะคู่ เค โอ โอ แอล นะฮะ
<coughs> คูล
ฝนจะตกหุ้นจะตกน้ำจะท่วม นักเล่นหุ้นพี่ม่อนเล่นได้ทุกตลาดเลยค่ะเชื่อแล้วค่ะ
เก่งกันทุกคน
แต่อย่าลืมนะไอ้จุดคัทลอสอ่ะจดไว้ด้วยนะไม่ใช่ไม่จดแล้วเป็นด่าโน่นด่านี้ชาวบ้านชาวเมืองเขาอายอายบอกพี่อ๋องบอกมาติดหุ้นอายกันทั้งประเทศเลยโห
<laughs>
คนเรา
ดังเลยนี่ผม
หุ้นตกแล้วด่ากราดไปทั้งประเทศเลยอายเขาไหมล่ะ
เออดังเลยผม
นักลงทุนพี่ม่อนดีนะเดี๋ยวนี้เขาเป็นเดี๋ยวไปเรียนกัน
ฮะ ห้าบาทพี่ห้าบาท ถ้าหลุดถ้าหลุดไม่ดีคันลอยก็ได้ใครจะเล่นนะ
เดี๋ยว ก็นี่คนเขาถามมาก็จะเล่นกัน
เออ <coughs> ห้าบาทหลุดหลุดคันลอส
เดี๋ยวเดี๋ยวจดไว้ด้วยนะแหม่มเป็นพยานนะ
อันไหนนะพี่ห้าบาท
คู่คู่หลุดห้าบาท
ครู
stop loss เอาก็เอาแล้วแต่นักลงทุนนะ ไม่เอาก็ก็แล้วแต่นักลงทุนน่ะไม่ได้ไปอยู่ด้วยพอร์ตใครพอร์ตมันอยู่แล้ว
อืม
อืม
แล้วก็เดี๋ยวตัว
ซูเปอร์ ซูเปอร์
ถ้าวัดแนวสวิงแนวสวิงก
ฮะ swing trade คู่นะ
็
stop ห้าบาท
สี่สี่จุดเก้าสองพี่
ใช่
สวิง
อืมถ้าเป็น A B C ไง A A A B C ใช่ปะ
สี่อยู่แล้วสี่จบยัง
ยังมันยังไม่จบพี่
เอ้าแล้วจะมาสวิง
ดูเหมือนมันดูเหมือนยังไม่จบเพราะว่าเซตมันมันไม่แน่ไม่นอนว่ามันจะมันจะมันจะฟื้นได้หรือยังไงภาพมันไม่ชัดเจนไงมันก็มีโอกาสลงได้ต่อทุกตัวพี่
อืม
อย่างที่บอกไปว่าตอนนี้แนวรับตัวหุ้นไม่สำคัญเท่าแนวรับเซตว่าเซตยืนอยู่เริ่มฟื้นตัวหรือเปล่านะครับทุกตัวก็จะมาฟื้นตัว ใน step ต่อมาซึ่งตอนนี้มีประมาณห้าบาท สี่จุดเก้าสอง ประมาณเนี้ย ในส่วนของตัวคูอ่ะเออครับถ้าจะเข้าเลยมันก็หลุดห้าบาทก็
ค่ะ
cut loss ครับผม
ค่ะ อ่ะซูเปอร์ค่ะ
ครับทำรูปผมขอดูเซตก่อนนะพี่แป๊บหนึ่ง
อาจจะ แรปหนึ่งเซตเซต
คือถ้าจะเห็นเนี่ยอย่างเช่นถ้าดูในภาพระดับหกสิบนาทีเนี่ย จะเห็นว่าการฟื้นตัวมันไม่ผ่านเส้นห้าวันไม่ใช่ห้าวัน ห้าชั่วโมง เห็นไหมฮะไม่ผ่านเลยนะ ทุกครั้งตอนนี้อยู่ประมาณเส้นห้าชั่วโมงที่ประมาณหนึ่งสี่ หนึ่งสี่สามห้า ถ้าเริ่มยืนได้เมื่อไหร่เนี่ยอันนี้เป็นสัญญาณที่จะดีขึ้นแล้วว่าจะเป็นภาพของการฟื้นตัวได้ละอืมครับต้องรอดูสักประมาณหนึ่ง หนึ่งสี่สามห้าก่อนนะ
ให้ยืนให้ได้นะฮะเซตยืนหนึ่งสี่สาม
เออใช่ถึงจะแบบถึงจะโอเคขึ้นว่าแบบตลาดมันฟื้นตัวได้จริงๆแล้วหรือว่าเออ อย่างมีนัยยะให้พอได้เล่น หุ้นแต่ตัวให้มันแบบมีการ rebound ขึ้นมาบ้างอะไรประมาณนี้ถ้ามันยังไม่ผ่านมันก็เป็นแค่แบบลงเอ้ยเป็นแค่ฟื้นฟื้นสั้นๆเพื่อลงต่อ เพราะฉะนั้นเล่นหุ้นไปมันก็ไม่คุ้มอ่ะมันก็มีแต่ขาดทุนนะพี่อืม
รอยืนค่ะค่ะค่ะพี่มอนเข้าใจ
นึกภาพออกไหม ใช่ เออมันคือ
เข้าใจเข้าใจ
มันคือประมาณหนึ่งสี่สามห้าหนึ่งสี่สามเจ็ดก่อนซึ่งถ้า ถ้ามันรอให้มันยืนก่อนจะเล่นตาม มาก็ไม่สายอ่ะเออรอให้มันสัญญาณมันชัดกว่านี้ก่อนแล้วค่อยตามดีกว่า นะครับอืม โอเคอ่ะ
จ้ะ
ต่อไปพี่อะไรนะซูเปอร์ใช่ไหม
ซูเปอร์จ้ะ
ครับสรุปเซตนะดูหนึ่งสี่สามห้า หนึ่งสี่สามเจ็ดถ้ายืนได้โอเคเริ่มเริ่มจะสามารถฟื้นตัวได้
ค่ะ
แต่ถ้ายังไม่ผ่านก็ยังให้ระวังว่าตลาดมันจะยังคงอ่อนแออยู่นะครับผมซูเปอร์เนี่ยก็
ค่ะ
มีที่ประมาณ หนึ่งจุดสามสาม ครับผม
หนึ่งจุดสามสาม
หนึ่งจุดสามสามคืออะไรคะคุณอ๋อง
แนวรับพี่แนวรับ หนึ่งจุดสามสาม อืมเดี๋ยวว่าเป็นจุดคัดลอยก็ได้กรอบล่างครับ หนึ่งจุดสามสาม
ค่ะ
หรือรอฟื้นตัวเออใครติดอยู่ก็ก็ต้องรอฟื้นตัวละ ซูเปอร์ครับ
อืม
เพื่อรอขาย
ช้อนได้ไหม
ช้อนเหรอช้อนเนี่ยถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นช้อนช้อนซื้อนะผมให้ ผมให้ดูตามแนวรับเซตอะซึ่งตอนนี้มองหนึ่งสี่หนึ่งหกใช่ไหม หนึ่งสี่หนึ่งหก แล้วก็เผื่อลงต่อประมาณหนึ่งสามเก้าศูนย์ หนึ่งพันสี่ร้อยจุดอะเออสองไม้ แล้วก็ผมมีแนะนำสามตัวนะครับที่มองว่าเอ้ยถ้าสมการการช้อนซื้อแล้วว่าเออถ้าเซตจะฟื้นตัวได้นะ กลุ่มนี้จะสามารถ rebound ได้ได้ดีนะครับก็จะเป็นเอาไอ้ตัว กลุ่มที่มีมูลค่าขาย short สูงสุดอะตั้งแต่เซตลงมาวันที่หนึ่งถึงเก้ากันยานะครับ เออมีสามตัวก็คือมี เค ที บี เค ที บี นะครับปูนใหญ่แล้วก็ เค-Bank สามตัว แล้วก็ซึ่งแต่ละตัวมันก็จะมีความน่าสนใจเพิ่มเข้ามาอีกอย่างอย่าง เค ที บี ก็จะเป็นเรื่องปันผล ที่
ตัวอะไรนะ
ทั้งปีจ่ายประมาณศูนย์ศูนย์จุดแปดสาม
มีปันผลมีมีสามตัวมี เคที บี มี เอสซีซีมี K-Bank
ยิวประมาณเกือบเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เค ที บี เอสซีซี K-Bank
ส่วนอีกสองตัว จะเป็นที่คาดว่าไอ้ปรับฟุตซี่อินเด็กรอบนี้นะครับ จะมีโฟลเข้ามาก็คือมี K-Bank แล้วก็ปูนใหญ่ ก็เลยเลือกไปสามตัว
มีโฟ
เออ ถ้าจะซื้อนะ
ซื้อเด้งอะฮะ
คาด เออ ซื้อเด้งครับผม กรองกรองมาแล้วอะอืม ประมาณเนี้ยครับ
เค ที บี แล้วอะไรอีกนะ
เอส ซี ซี ปูนใหญ่
เอส ปูนใหญ่แล้วก็อะไรอีก
เออ
K-Bank พี่
K-Bank ครับผม
ค่ะค่ะ อ่า
อืม กรองมาละ กรองจากที่วันศุกร์บอกเจ็ดตัว นี่เหลือเหลือสามตัวละ อืม ถ้าใครแบบเอ้ยมากไปก็เนี่ยสามตัวเน้นๆครับผม
ค่ะ อ่า ทำไมเสียงมันติดติดขัดขัดเสียงติดติดขัดขัดไหมคะคุณน้อง ไม่มีไม่มีนะตัวเองใครที่ฟังฟังพี่ม่อนเสียงยังใส่แจ๋วอยู่เลย สวัสดีค่ะคุณม่อนหวังว่าที่นี้พวกเราคงไม่ต้องปวดหัวเหมือนอาทิตย์ที่แล้ว อืมอย่าฟังเพลินเด้ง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 แล้วระวังตดเลาะโตะเลาะโตะเลาะโตะเลาะ
อ่า
ให้ยืนให้ได้ก่อนนะถ้ากลัวโตะเลาะอ่ะต้องให้ยืนให้ได้หนึ่งสามสิ่งสี่สามห้ากันนะ
เอ่อสามห้าสามเจ็ดประมาณเนี้ยครับผม
จ้ะ
อืม
อ่ะต่อไปคำถาม ซูเปอร์สละ ซี พี อาร์ อะไรวะ
ซี พี อาร์ มีอะไรพี่
ไม่รู้อะ
อี พีจี
คือหุ้นอะไรดวนดวน ซี พี อาร์ คืออะไรอ่ะ
ซี พี อาร์ โกมุเหรอใช่ไหม
ไม่รู้
ไม่มีมีแต่ ซี พี เอ็น
เขาเขียน ซีพีอาร์
เนี่ย ซีพี อาร์
อ๋อโคมูด
เนี่ย ซีพีอาร์ ครับ
เอาหุ้นตัวนี้มาเล่นเหรออันตรายนะตัวเอง
อืม
เพราะว่าเขาสภาพคล่องมาเป็นล็อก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  เห็นไหมชาร์ตแบบ
อืมใช่สภาพคล่อง
ชาร์ตแบบตกเหวขึ้นสวรรค์ตกเหวขึ้นสวรรค์ตัวเองกล้าเหรอ
สภาพคล่องน้อยอ่ะ
อื้อหือ
ครับ ก็แนวรับถัดไปประมาณ สี่จุดสาม ครับผม
ซี พี อาร์ สี่จุดสาม อ่ะ
สี่จุดสาม ใช่ครับ
ต่อไป จี พี เอส ซี ค่ะ จี พี เอส ซี
จี พี เอส ซี จะมี สามสิบเอ็ด บาทครับ
รับนะฮะ
สาม สามสิบเอ็ด บาท สามสิบจุดห้า ใช่ครับ ทุกตัวที่บอกคือแนวรับหมดเลย
อ่า ไอเฟก ค่ะ
สามสิบจุดห้า สามสิบเอ็ด บาท
สามสิบจุดห้า
ไอเฟก
ไอเฟก คนติดเยอะนะ มีถามตลอดเวลาจะเอาจะเอาคืนอ่ะอยู่นั่นแหละอืม
อืม ครับ
เนี่ยน้องๆติดกันเยอะเลย
ก็ไม่ไม่ควรซื้อเฉลี่ยนะ คือถ้าเป็นหุ้น downtrend เงี้ย
ไม่ควรซื้อไอเฟกไม่ควรซื้อค่ะ
อืม ไม่ควรซื้อเฉลี่ยครับ มีอยู่ก็รอ rebound ขายมากกว่า
จ้ะ จ้ะ
ดีกว่าเอาเงินไปจมอ่ะอืมครับซึ่งตรงนี้
เออไอเฟก ไม่ต้อง เดี๋ยวพี่
แนวรับ
ไอเฟก
แนวรับมีประมาณ
อ่า
สี่จุดสี่
ถ้าเอา
ประมาณนี้พี่
สี่จุดสี่ถ้าเอา
ครับ
อ่ะ บีแลนด์ค่ะ เป็นไงล่ะ หุ้นตก ยังสู้กันตายเลยเนี่ย
เอ่อ มีแรงก็แถวเนี้ยประมาณ หนึ่งจุดห้า ปลายๆ หนึ่งจุดหก รับได้ครับผม
นะ ที เอ็ม บี ค่ะ เอ่อน้องอดิศรเขาให้รับ
ทีเอ็มบี
สี่จุดสี่ นะ ไอเฟก stop loss เองนะ
อืม ที เอ็ม บี ก็สองบาทพี่แนวรับ
รับสองบาท
ลงมาสองบาทใช่
บิ๊กค่ะบิ๊กเกอร์ค่ะ รับค่ะ เดี๋ยวให้ stop loss เขาด้วยนะ เดี๋ยวเขาเข้าแล้วออกกันไม่เป็น เดี๋ยวอ๋องก็โดนด่าฟรีอีกนะ
เดี๋ยวโวยวาย
ก็แนวรับผมบอกพี่แนวรับผมบอกไงก็สองแนวคือถ้าหลุดก็ก็ cut loss ไงครับ
จ้ะ อ๋อ ถ้าหลุด cut loss นะ
อืมใช่
เดี๋ยวหาว่าอ๋องให้หุ้นแล้วติดกันนะ
ครับผม มันเนี่ยที่ผมให้ผมให้สามตัวนะเออที่จะคาดว่า
ฟัง
rebound ได้ดีๆอ่ะมีสามตัวที่บอกไปเมื่อกี้
อืมจ้ะ
ครับตัวอื่นก็บอกก็วัดแนวรับให้แล้วก็ถ้าใครแบบมีตัวเดิมๆอยู่จะซื้อ weight อย่างเงี้ยอืมความจริงมันไม่ควรไงแต่ว่าตัวนี้มันต้องเสี่ยงแล้วเพราะว่าถ้าใครไม่ได้ขายไปเลยอ่ะมันก็ควรจะซื้อ
ค่ะ ค่ะ
weight เพื่อดึงราคาลงมาแล้วก็เซ็ตฟื้นตัวขึ้นมันก็จะฟื้นตัวหมดเกือบทั้งตลาดใช่ไหมและขายตอนนั้นอืมครับอย่างบิ๊กเนี่ยก็จะมีอ้าว
วิกวิกวิก
ดับเบิลยู ไอ เค ใช่ไหม
เออ
ดับเบิลยู ไอ เคใช่ไหมพี่
จ้าจ้า
อืมก็มีประมาณสามจุดแปด สามจุดห้าพี่
อ๋อคุณวินนี่ ซี พี อาร์ ปั๊มหัวใจค่ะ ช็อกแป๊บ <laughs> เกิดอะไรขึ้น <laughs> ตาย ตายตายอย่างเครียด
ครับตัวนี้ผมก็ชอบนะตัวนี้ผมยังชอบอยู่ครับตัวเนี้ย
วิกวิกใช่ไหมฮะ
ใช่ดูถ้าดู step แรกคือ สามจุดแปด นะครับถ้าใครซื้อเล่น rebound ก็หลุด สามจุดแปด cut loss เพราะนี่เหมือนมันเริ่มเรื่องสร้างฐานประมาณ สามจุดแปด ได้แล้วนะตรงเนี้ยเออครับถ้าจะเล่นใครจะซื้อนะก็ สามจุดแปด cut loss ครับผมด้านบนประมาณสัก
ค่ะ สามจุดแปด cut loss วิก
ด้านบนประมาณสักสี่กลางๆถึงประมาณห้าบาทประมาณเนี้ยครับ
ถึงห้าบาทนะ โอเค
ครับ
อ่า <laughs> คำว่าคนที่ถาม ซี พี อาร์ บอกช็อกแป๊บหนึ่งพี่
อืม
เขาปั๊มใจ อ่ะ ถ้าจะรับปูนใหญ่นี้จะรับราคาเท่าไหร่คะคุณอ๋องที่ให้ไว้
ห้าร้อยประมาณสี่แปดสี่ ห้าร้อยประมาณเนี้ยครับ
สี่แปดสี่ถึงห้า
เอ่ออิงตามเซ็ตก็ได้ครับก็คือเซ็ตหนึ่งสี่หนึ่งหกใช่ไหมก็แสดงว่าต้องซื้อแล้วเพราะว่ามันเริ่ม rebound ละได้เผยไม้หนึ่งถ้าหนึ่งสี่หนึ่งหกไม่อยู่ก็หนึ่งหนึ่งสามเก้าศูนย์หนึ่งพันสี่ร้อยจุดครับผมสองไม้พี่
อืม สองไม้นะฮะ
ครับถ้าเทียบเทียบก็คือห้าร้อยบาทกับประมาณสี่แปดสี่ตัวปูนใหญ่
ค่ะ อ่ะ ส่วน บี ดี เอ็ม เอฟ โรงพยาบาลกรุงเทพค่ะ
ครับ บี ดี เอ็ม เอส ก็ฐานเดิมประมาณสักยี่สิบสองบาทยี่สิบเอ็ดประมาณเนี้ยครับ
อืม
อืมอาจจะลงมาหาประมาณฐานเดิมประมาณเนี้ยครับซึ่งอยู่ที่ประมาณเนี่ยยี่สิบสองบาทยี่สิบเอ็ดจุดห้าประมาณเนี้ยครับ
เอ เจ ดี หุ้นฮิตหุ้นฮอตหุ้นเล่นได้ทั้งวันทั้งคืน
จะดีแนวรับ
เล่นได้ข้ามวันข้ามคืน <laughs> ทั้งปี อ่าเอเจดี
แนวรับเท่าไหร่
ถ้าไม่ติดก็อ่า
เอเจ ดี ก็ดู
ถ้าไม่ติดก็ตายนะ <laughs> เล่นหุ้นแรงมากเลยทุกคนเนี่ย
หุ่นยอดนิยม
ซ่าจริงซ่ามากเลยเนี่ย
ครับก็จุด cut loss นะหนึ่งจุดหกห้าครับผม
ถ้าเข้าคัดที่ หนึ่งจุดหกห้า นะ ถ้าเข้านะเอ
ใช
เจ ดี
่
จดไปด้วยนะ ใครที่เข้า เอ เจ ดี จดจดจด
ใช่เออครับถ้าจะถ้าจะ rebound ได้ได้ได้แล้วนะ
เดี๋ยวหาว่าติดหุ้นผิด จ้ะ
เออก็คือหนึ่งจุดหกห้าครับผม
อ่ะ เค ที บี รับเท่าไหร่ มีคนถามอ่ะ พี่อ๋องตอบไปยัง
ยังพี่ เคทีบี
โอเค ที บีรับเท่าไหร่
เค ทีบี เหรอเค
เออ
ที บี ก็ประมาณสัก
รับรับ
ตอนนี้ตอนนี้ราคาอยู่ที่สิบได้รับได้เลยครับผม
เท่าไหร่
ตรงเนี้ยสิบเจ็ดสามพี่
สิบเจ็ดสาม
อืมแล้วก็ถัดไปประมาณเผื่อสักประมาณเอ่อสิบหกไปปลายๆรอบหนึ่งสิบหกห้าสิบหกแปดประมาณเนี้ยครับ
ไทยหลุดหรือยัง ไทยเขาโดนเขาตืบมาช็อตมากันตายเลย แล้วตอนนี้ก็ติดติดไอ้นั้นด้วยติด
อืมการบินไทยใช่ไหมพี่
cash balance ด้วย จาก สามสิบเอ็ด บาทมาเลย ยี่สิบเอ็ด บาท หายไป สิบ บาทภายในอาทิตย์เดียวจบข่าว
อืมการบินไทย
อืม จบยัง
รักคุณเท่าฟ้านะครับ
จ้ะ
อืมจบตั้งนานแล้วจบแล้วพี่นี่ไงหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าครับ
จบแล้วค่ะ
จบห้าคลื่นอืมแล้วก็ตอนนี้เป็นลงปรับตัวลงมาก็คืออยู่ที่ประมาณ
คุณบูจบแล้ว เป็นพุทธไปซื้อพุทธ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  พุทธได้ไหมเนี่ย
ยี่สิบบาทยี่สิบบาท
อืม ก็เหลืออีกบาทสองบาทเอง
ยี่สิบบาท แต่นี้มันมันลงมาประมาณนี่ไงยี่สิบสองบาทต้นๆไง
อืม
อืม อาจจะมี rebound นะครับ
อืม เพชรเพชรอ่ะเพชร
ประมาณประมาณยี่สิบสามยี่สิบสี่ rebound ครับผมอืม
เพชรเพชร P A C E ยี่สิบสามยี่สิบสี่นะคะ ท่านจะเล่นไทยอ่ะเขาบอก rebound นะ
ครับใช่ rebound
ไทยไทย rebound
เอ่อเพสก็เนี่ยครับประมาณสามบาท
มันติด cap อยู่
สามบาทผมว่าจะเป็นแนวรับได้ค่อนข้างดีเหมือนกัน
เห็นไหมพี่บอกแล้วรอรับสามบาทห้าจนสามบาท
เออใช่
จับมาที่เดิมเลยเนี่ย
ใช่ครับเออสามบาทใช่ครับผม
ปากเขาล่วงเลย เพชรรอรับสามบาทนะคุณพลอย
อืม
แต่มันเด้งมา พี่เห็นมันเด้งตึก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 เพชร
ใช่เริ่มเด้งละครับผมอืมก็ดูที่ยิ่งรับใกล้ๆสามบาทยิ่งปลอดภัยอ่ะไว้ง่ายครับผม
ปลอดภัยสามบาทเนาะถ้าจะซื้อทรีเทรดก็เล่นกับเขาไป
เออใช่
บี เจ ซี ขอแนวรับค่ะ
อืม ก็ตอนเช้าลงมาถึงแล้วห้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ประมาณ สี่เอ็ดสลึงครับผม
อืมสลึง
ถ้าจะ rebound แล้วก็ไม่ควรต่ำกว่านี้อืมสี่เอ็ดสลึงต่ำกว่า cut loss
ที ดับเบิลยูแซด
ถัดไปสามเก้าบาท
อ่าถัดไปสามเก้า บี เจ ซี นะ
อืม บี เจ ซี ใช่ครับผม
สามเก้าบาท ที ดับเบิลยู แซด ค่ะคุณน้อง
ที่บิวไซก็ดูประมาณ ศูนย์จุดสามสาม ศูนย์จุดสามศูนย์ ประมาณเนี้ยครับผม
cut loss
อืมใช่ครับ
บอกแนว cut loss แนวซื้อซื้อกันเองแล้วนะตอนนี้
ก็ซื้อแถวเนี้ยพี่ถ้ามันใกล้จุด cut loss ยิ่งยิ่งยิ่งใกล้ยิ่งดีอะครับอืม
อ๋อถ้าซื้อใช่ไหม
downside น้อยไงใช่ครับผม
อ่ะซีรีส์อยู่ตอนนี้ล่ะฮะ
ซีรีส์อยู่
เมื่อเช้าหล่นลงไปเก้าร้อยแปดเก้าเก้าแปดเก้าแปด
ใช่ตอนนี้ตอนนี้มันมันไม่รู้มันจะผ่านเก้าหนึ่งศูนย์หรือเปล่าไงอาจจะมีชะลอตัวย่อลงมาก่อนอ่ะต้องรอรอบหน้าที่จะ open long อ่ะเออเพราะนี่มันจะเห็นว่า
ตัวเอง
มันติดเส้นค่าเฉลี่ย ประมาณเก้าหนึ่งสอง เก้าหนึ่งสามอ่ะถ้าจะเปิด long เลยมันก็ไม่คุ้มต้องรอรอใกล้ๆเก้าร้อยจุดอีกครั้งหนึ่งค่อยเปิด
อืม
Open Long
ลองหรือเด้ง short อ่ะคุณอ๋อง
น่าจะรอรอ Open Long นะอืมครับ
รอเพนลอง
รอย่อลงมาก่อนใช่รอย่อใกล้ๆเก้าร้อยจุดอ่ะซึ่งต่ำกว่า cut loss
อืมใกล้ๆเก้าร้อยจุด
เออ โอ้โหคำถาม ที ซี เอ็ม ซี เข้าได้ยังคะ มันมาเรื่อย
เออตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ผมก็ชอบนะ ที ซี เอ็ม ซีเนี่ย
ๆอื ม ของพี่ไม่อัปเดตเลย delay มากเลย
อืมมันก็ดีเลยเหมือนกันพี่เมื่อกี้มันก็ดีเลย
ซัมซุงเร็วกว่า
ก็สองแนวถือว่าสองแนวแล้วกันคือ สี่จุดสี่ สี่จุดสี่ นะครับถัดไปอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสอง
มีคนกดไลค์มาขอให้คนกดไลค์ชนะเลิศนะ คนไม่กดไลค์ติดหุ้นไป
สี่จุดสี่สี่จุดสองครับ ทีซีเอ็มซี
หุ้นเขียว
สี่จุดสี่จุดสี่จุดสี่
ผมว่าตัวผมว่าตัวนี้ถ้าเซตมาจะขึ้นได้เร็วเหมือนกันนะตรงเนี้ย
ทีซีเอ็มซี
ครับ
ใช่ไหม แนวแนวต้านเท่าไหร่นะฮะคุณอ๋อง
ใช่ครับผม แนวต้านก็ประมาณห้าบาทถัดไปประมาณห้าจุดห้าประมาณนี้พี่
ห้าบาท
ทำไมถึงสวย
พื้นฐานดีตัวนี้พื้นฐานดีครับ
อ๋อพื้นฐานนะ อ้าวกดไลค์มาตึมเลยคุณอ๋องอ้าวขอ
อืมใช่
โอ้โห
ให้หลุดหลุดหลุดอย่าติดดอยเอ้ยไม่ใช่ <laughs> อย่าติดหุ้น
เต็มเลย
กดไลค์เต็มเลยอ่าคุณอ๋อง
อ่าครับ
กองเชียร์กองกองใจ
ขอให้รวยๆเฮงๆทุกท่านนะครับ
เฮงเฮงรวยรวยสู้ตาย
เขียวทั้งกระดาน
ขอให้ติดหุ้นรอบนี้ได้หุ้นในรอบหน้า แล้วก็ไม่ตกรถด้วยเพราะเราอยู่ข้างบนอยู่บนรถอยู่
เออเออไม่ตกอยู่แล้วรถไม่ตกอยู่แล้วไง
โอ้เต็ม
<laughs> เรา
เออ
เต็มเต็ม
นั่งอยู่บนรถกันอยู่แล้วแต่จะลงรถกันเมื่อไหร่ก็ว่ากันนะ
ใช่ใช่ เออเออนี่รอลงรอลงครับผม
อ๋อ โอ้โห
อืม
เต็มเลย
อ่ากดมาแล้วมีหัวใจมาสองดวงหนึ่งดวง <laughs> มีคนหัวเราะด้วยคลิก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 เฮ้ยหมดเวลาแล้วเอามาอีกตัวหนึ่งค่ะคุณอ๋องตัวไหนพี่เทพพี่เทพปตทสผ
พี่เทพไป
หากระจายเลยนะนักลงทุนพี่ม่อนนี่แต่ละคนโอ้ยสนุกสนานกันจริงๆอ่ะแหม่มกดด้วย
นะกดด้วยกดด้วยกดด้วย
สนุกสนาน
พี่กดให้พี่เองได้ไหมเนี่ย
ได้พี่กดเลย
<laughs> ว้ายคุณม่อนใจร้ายรีบกดเลย
เออเดี๋ยวนะตัวนี้เหรอตัวนี้อืม
ลงไม่ทันก็ไม่ตกสิคะถูกต้องแล้วพี่พี่เลย
เริ่มดีเลยแล้ว
ตลกดิ บีแลนด์พี่อองบอกให้ถือยาวยาวมันลงมาเยอะเลยเมื่อไหร่จะกลับไม่รู้อะ
เจ็ดประมาณเจ็ดสี่ประมาณเนี้ยครับผม
ค่ะเจ็ดสี่
สผใช่
เจ็ดสี่รับเหรอคุณอ๋อง
เจ็ดสี่เจ็ดสี่เจ็ดสี่แนวรับอืมครับ
พุดไปเลยไหมเนี่ยพุดไปเลยไหม
ผมว่าตัวนี้ตัวนี้ผมว่าถ้าเซ็ตขึ้นก็ไม่อาจจะอาจจะ rebound ไม่ค่อยได้เยอะนะผมมองอืมครับเพราะมันลงก็ไม่ได้ยงเยอะอะไรมากอ่ะอ่อนตัวตามน้ำมันดิบเฉยๆอ่ะอืมครับ
อืม <laughs> ไม่ตกรถแต่ตกหลุมอากาศโอ้โหจัดไปได้ไกลไหมอีอีอี
แจ๊สเหรอหกจุดสาม
อืม อืม
หกจุดสามจัสมินครับ
จันมึนหกจุดสามนะคะ
อืมดูหกบาทก่อนถัดไปหกจุดสาม
ดู ที ที ดับเบิลยู เอาไงดี หุ้นน้ำประปาไทยอ่ะซื้อไปสิบปีก็ขึ้นมาแหละ เราได้ปันผลอ่ะปีละห้าเปอร์เซ็นต์
ก็ปันผลนะครับตัวนี้เออปันผลไปก็ธรรมดา
พี่ก็มีนะตัวเนี้ย มีจนลืมไปเลย
อืม
มีจนลืม
อืมไม่ได้คิดไม่ได้นึกถึงเลยรอมันรอมันมาได้ยี่สิบอีกสิบปีข้างหน้าไหมเนี่ย
ครับปันผลปันผล
ดูให้หน่อยจะหลบคุณพานุ พานุพันธ์ป่ะ
ใช่พี่
เออ
ครับแนวรับก็เนี่ยแหละลงมาแล้วเริ่มถึงตัวก็คือประมาณ สิบจุดสามครับผมรับประมาณใกล้ๆสิบบาทแหละอืมซื้อลงทุนรับปันผลเอาครับถ้าตัวนี้นะ
อ่ะ
จบพี่
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวไปต่อเป็นนกอินทรีปีกยาวเลย ไม่หุ้นไม่ติดคิดแต่ขายหมู เฮฮาปาร์ตี้ไปนะนักลงทุนของรายการพี่ม่อนน่ารักกันทุกคนแต่คนที่ไม่ใช่ในรายการเราอะหน้าเหี่ยวกันหมดเลยเนี่ย แต่พวกเราเหี่ยวก็ไม่เป็นไรเราก็หยิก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 ้
นะ โอ
หยิกหยิกให้หน้าตึงตึงตึง
ย
จะได้สู้ได้ปั๊ม
เออครับผม
ละแม่
หัวใจทุกคนปั๊มหัวใจ
ครับอืม
ซี พี อาร์ พี่ซี
แหม
พี อาร์
เราเคยเจอมาแล้วร้อยจุดนะให้กำลังใจทุกท่านนะไม่เป็นไรหรอกรอบนี้เขามีจังหวะให้ซื้อให้ขายถ้าหากจังหวะที่ว่าเป็นเบรกไหมจังหวะมันสัญญาณซื้อนะคุณอ๋องไม่ต้องทำหน้าหรอหันไหม
ตึงตึง ใช่ครับผมอืมใช่ ครับ
<laughs> จังหวะที่ให้ซื้ออะไรเนี่ยก็มีขึ้นนะฮะ
เออเออใช่
ใช่นะอ่ะ
ครับ ก็หนักหนักกว่านี้ก็เจอมาแล้วพี่เออนี่มันก็ธรรมดาเออชีวิตธรรมดาธรรมดา
ชีวิตของการลงทุนก็เป็นอย่างนี้แหละนะลงทุนนะมันมีเจอมีขึ้นมีลงอะนะตัวเองเขาบอกสองพันสิบเจ็ด
ครับ เออมีขึ้นมีลงอะครับอืมมันเป็น ใช่แต่ธรรมอ่ะ
หุ้นจะขึ้นอ่ะอ๋องนะอันนี้มันแค่สี่เดือนเองนะเนี่ย ถูกไหม
เออครับเออใช่
ตกสี่เดือนเองไม่ตายหรอก
ครับใช่ใช่หวังว่าสิบเจ็ดจะขึ้นนะเออหวังว่าจะขึ้นเหมือนกัน
สองพันสิบเจ็ด เขาก็มองกันนะ
อืมแต่ยังไงแต่ยังไงเรามองคือ rebound รอบหน้าเราต้องเราต้องเริ่มขายหุ้นบ้างนะใครที่หุ้นเยอะๆอ่ะ
อ้าวก็สองพันสิบเจ็ด
อืม
จะมาให้ขายทำไมเพราะว่าถึงถึงสองพันสิบเจ็ดสิ
แล้วจะไปรู้ได้ไงว่าจะขึ้นพี่มันจะรู้ได้ไงว่าจะขึ้นอ่ะ
ก็คิดไว้อะ
คิดไว้คิดไว้
เออเราต้องเราต้อง เราต้องเชื่อตาตัวเองก่อนว่าเอ้ยถัดไปถ้ามัน rebound มาจะเป็น B ลง C หรือเปล่าก็เป็นไม่ได้นะ
เออไอตัวนี้พี่ต้องไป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 ดูไปดูไปดู
อืมใครจะรู้พี่มันเสี่ยงเหมือนกันนะ
จ้าจ้าเดี๋ยวพี่ไปดู เอ บี ซี กับออกนะ
เออใช่
ขึ้นมาแล้วรุ่นเสาอีกแล้วพี่ม่อน <laughs> แต่ละคน คุณอ๋องหน้าใสกริ๊บ วันนี้หล่อจุงตัดผมร้านไหน
ครับ ครับ
อ่ะแค่นี้ละอ่ะ
หมดเวลา
อืมเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยว
หมดเวลาแล้ว
หมดตามแล้ว
เจอกันตอน
จ้าจ้าขอบคุณนะ
ครับผมสวัสดีครับ
แหม่มตกลงแล้วคุณอ๋องเขาให้หุ้นมาแหม่มเอาไงเอาชีวิตจิตใจแหม่มตอนนี้บอกเรื่องทุนพี่สิ
การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ
นี่เธอพูดจาภาษาอุดมการณ์มากเลยเอาภาษาชีวิตจริงอะว่าไง
ก็ดูดูตลาดกันไปก่อนพี่
อ่า
ดูดูตลาดสักระยะ ดูทิศทางนิดนึงแล้วค่อยตัดสินใจนะคะเพราะว่ามีความเสี่ยง
อ่า อ่าได้ อ่าได้อ่ะเดี๋ยวไปเจอพี่ม่อนที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด กันนะฮะช่วงนี้ลาคุณผู้ชมนักลงทุนไปเพียงแค่นี้นะฮะสวัสดีค่ะ